สวัสดีครับ พบกับช่องเกษตรบ้านนาครับผม หลังจากที่ EP ก่อนนะครับ เราไถไปแล้ว ทำร่องเตรียมไว้ปลูกฟักทองนะครับ ตอนนี้นะครับ กลางเดือน ไม่ใช่กลางเดือนเลยกลางเดือนมานิดนึงครับ เดือนกุมภาพันธ์เนี่ย เดี๋ยวเราจะลงฟักทองกันอีกในวันสองวันนี้นะครับ จะไปเก็บเกี่ยวอีกทีนึงก็ มีนาเมษาก็ ต้นเดือน พฤษภานู่นแหละครับ ต้นเดือนพฤษภานู่นแหละ นี่ครับก่อนอื่นครับ เราก็มาลองพื้นกันก่อน ด้วยขี้วัวนะครับ ของผม นี่ครับคอกวัวอยู่นี่ มาลองพื้นด้วยขี้วัวเห็นไหมครับ นี่ลองพื้นด้วยขี้วัวนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งปุ๋ยสูตร15ด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับ ใส่ไปด้วย แต่ตอนนี้ยังไม่ได้ใส่นะครับ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูก่อนวันนี้ เพิ่งจะใส่ปุ๋ย ขี้วัวเสร็จนะครับ ดูครับ ใส่แล้วเราก็จะทำหลุมนะครับ แบบนี้แหละ ทำไปในร่องเนี่ย เห็นไหมฮะ พอเราใส่ขี้วัวเสร็จนะครับ เราก็จะทำเป็นหลุมนะครับ เอาดินมากบขี้วัวลงนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะ กบทำเป็นหลุมไว้ปลูกฟักทองนะครับ ระยะห่างไม่มากครับ น่าจะ1 เมตรครับ1 เมตร อาจจะ1 เมตรนิดๆแค่นั้นเอง ไม่ได้ห่างมากนะครับ เพราะว่าช่วงนี้มันอากาศร้อนครับ แล้วก็สายพันธุ์ข้าวตอกนี่ เครือมันจะไม่ยาวครับ พวกแขนงพวกเครือมันจะไม่ยาวมันจะเมตรกว่าๆพอดีชนกันนี่แหละครับ ให้คุมพื้นที่ดินทั้งหมดเลยนะครับ เพื่อว่าเก็บความชุ่มชื้นให้กับ ต้นฟักทองนี่แหละครับ นี่ ผมก็ใส่รองพื้นไว้แล้ว เห็นไหมครับ เราจะปลูกไม่ห่างนะครับ รอบนี้ เพราะว่าช่วงกุมภามีนาเมษาพฤษภาเนี่ย ร้อนมากๆครับ ความชื้นจะหมดเร็วมาก ถ้าช่วง เดือนกุมภามีนาเมษาเนี่ยอากาศร้อนๆเนี่ย เวลาเราปลูกไปนะครับ ควรที่จะหาฟาง มากบด้านบนไว้นิดหน่อยนะครับ เพื่อว่า ป้องกันความชื้นไม่ให้ระเหยได้เร็วครับ เพื่อความชุ่มชื้นของ ลำต้นของรากฟักทองนะครับ อันนี้จะช่วยได้ แล้วเขาบอกว่า หน้าร้อนเนี่ยจะมีอุปสรรคเยอะนะครับ แต่ก็ผมก็จะลองปลูกดูนะครับ เพราะว่า บางคนเขาบอกว่า มันจะมีเพลี้ยไฟลง ช่วงหน้าร้อนเนี่ยต้องระวังครับ ถ้าลงนี่ก็คือทั้งสวนแน่เลยครับ แต่ว่าต้องลองดูครับผม ว่าจะมีปัญหาหรือเปล่าสวนของผม อันนี้ก็ปลูกฟักทองแล้วครับ ช่วงนี้ ใครที่เข้ามานะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ด้วย ใส่ขี้วัวรองไว้เป็นจุดเป็นจุดเดี๋ยวผมก็จะเอาจอบกบๆนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ ก็จะปลูกอีกทีหนึ่ง ปลูกแล้วก็รดน้ำ นะครับ เราลองปุ๋ยพื้น ขี้วัวเสร็จเราก็ลอง ปุ๋ย เคมีครับสูตร15นะครับอันนี้จะเป็นของหัววัวคันไถหรือว่าใครที่มีของยี่ห้ออื่นก็ใส่ได้นะครับ ลองพื้นก่อนปลูกฟักทองนะ ให้ใส่ปุ๋ยคอกกับปุ๋ยเคมีด้วยเลยนะครับ นี่ ใส่ไปแล้วทีนี้ผมจะกบดินให้เป็นหลุมเป็นหลุมนะครับ ขุดดินให้เป็นหลุมเป็นหลุม แล้วเราก็จะมาปลูกฟักทองกันเดี๋ยวรอรับชมนะครับ มาชมวิธี ทำหลุมของช่องเกษตรบ้านนานะครับทำยังไงนะครับ นี่ ตอนแรกเราทำร่องนะครับทำร่องเสร็จนำปุ๋ยคอกมา ลงเป็นจุดเป็นจุดนะครับแล้วก็นำปุ๋ยสูตร15มารองพื้นอีกทีหนึ่ง ทีนี้เราก็ใช้จอบนะครับ กบแบบนี้นะ ท่านผู้ชม กบแบบนี้นะครับกบปุ๋ยไว้ไม่ให้มัน ไปกับน้ำนะครับ ง่ายๆครับหลุมฟักทองของผมไม่ต้องทำยากครับ ไม่ยากครับ แบบนี้ครับอันนี้แหละหลุมฟักทองของผมเองครับแบบนี้แหละ เราจะทำแบบนี้นะครับทุกหลุมนะครับ ช่องเกษตรบ้านนาจะทำแบบนี้นะครับก็เหมือนเราผสม ปุ๋ยคอกกับปุ๋ยเคมีแล้วก็ดินเข้าด้วยกันครับในหลุมเนี่ย ไม่ยากครับวิธีปลูกฟักทองเนี่ย ทำให้ดูนะครับ เราก็ปุ๋ยไว้นะครับให้มันหายไปไหนเวลาเราใส่น้ำเนี่ยใส่น้ำราดมันจะได้ไม่ไปกับน้ำนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะทำ จนเสร็จนะเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่งตอนรดน้ำนะครับ มาครับหลังจากทำหลุมเสร็จนะครับ เราก็จะมาปลูกฟักทองกัน นี่ครับฟักทอง เห็นไหมครับ ฟักทองครับผมจะใส่หลุมละ2 เมตรนะครับ เรามาเริ่มปลูกกันเลยครับ ใส่หลุมละ2นะครับปลูกไม่ต้องลึกนะครับ ไม่ต้องลึกนะฟักทองเนี่ยถ้าลึกมันก็จะเกิดช้าหน่อย ไม่ต้องลึกมากครับ ปลูกไปเลยครับหลุมละ2มาครับในเวลารดน้ำแล้ว ผมปลูก2แถวก่อนนะครับพรุ่งนี้เช้าผมจะมาปลูกต่ออีกทีนึง ว่าร้อนมากเลย เดี๋ยวขั้นตอนรดน้ำตอนนี้เราจะใช้บัวรดน้ำรดไปก่อนนะครับ นี่ ใช้บัวรดน้ำจนกว่ามันจะงอกนะครับ ออกมาสัก2 ใบเดี๋ยวเราค่อยสูบน้ำใส่ ครับ อันนี้ก็ลดเป็นแนวทางให้ท่านผู้ชมได้ชมนะครับ ใครจะทำตามหรือว่า เอาไปเป็นแบบอย่างก็ได้นะครับ รดน้ำแรกๆเนี่ยฟักทองจะยังไม่ชอบน้ำนะครับเป็นพืชที่ไม่ค่อยชอบน้ำเท่าไหร่ สังเกตไหมครับเวลาฝนตกหน้าฝนเนี่ยปลูกฟักทองเนี่ยมันจะเน่าเร็วมากรากมันไม่ค่อยชอบน้ำนะครับ อันนี้แรกๆเราก็ ลดไปก่อนครับทีละนิดทีละนิดไปก่อนจนกว่ามันจะงอกออกมา แล้วเราค่อยปล่อยน้ำบาดาลเอาเข้ามาใส่นะครับน้ำบาดาลมันแรง มันท่วมกลัวต้นมันเจริญเติบโตช้าครับผมถ้าความชื้นมันเยอะเกินไป อันนี้ลดพอแต่ว่าให้มันเกิดมันงอกขึ้นมาก่อนนะครับ ให้ลำต้นแข็งแรงค่อยสูบน้ำกัน สำหรับคลิปนี้นะครับต้องขอลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย